สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วทำให้ถูกใจเส้นมือเท่าไรนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริง กับเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทยเจ็ดสีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงคือซุปเปอร์เอกสอศรีสวัสดิ์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแสนศึกสอราชภูมิพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์คู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงคือยอดกุมารรถสวยจ่าเจตส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับน็อตใหม่วออุราชาพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์คู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงคือเพชรเดือดโกลิตะมวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับดอกไม้ไฟท็อปแฟรี่ยิมพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการฝ่ายแดงคืออเล็กจิตเมืองนนท์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไซเบอร์สอเทียนโพพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปอนด์คู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาเรื่องนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยไทยนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับเรามีทีมงานส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งเฉพาะมวยไทยห้ายกสมัครวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทดูได้สี่อาทิตย์นะครับท่านใดสนใจราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ ไอ ดี ไลน์จะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับส่วนแฟนมวยไทยนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับพักยกสองสี่ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วยสองสี่ พี วาย ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้องพักยกสองสี่ครับเราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือซุปเปอร์เอ็กซ์สอศรีสวัสดิ์นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแสนศึกสอราชภูมินะครับหรือว่าสู้ศึกสิทธิ์บอยสยามหรือว่าลูกชาวนาค้าข้าวพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์เอ็กซ์ก็เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชอายุ สิบห้า ปีนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงนะครับอาวุธเร็วฉลาดหลักเหลี่ยมดีแต่ว่าเคยแพ้คู่ต่อสู้มาในวันนี้หนึ่งครั้งนะครับปัจจุบันก็มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแลนะครับโดยที่สองฟอร์มล่าสุดก็ชนะคะแนนจอมแก่นสอเดชพันธ์นะครับที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรท็อปคิงนะครับชกหนึ่งร้อยปอนด์นะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนแสนศึกสอราชภูมิที่มวยไทยเกียรติเพชรท็อปคิงนะครับชกหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับก็คือคู่ชกในวันนี้เมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินแสนศึกเป็นนักชกจากมหาสารคามอายุ สิบห้า ปีเป็นมวยขวาเข่าเปิดเกมคว้าคอปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันและเคยชนะคู่ต่อสู้มาในวันนี้หนึ่งครั้งนะครับและต้องบอกว่าฟอร์มสดเลยนะครับหกไฟหลังสุดนี้ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สราชภูมินะครับที่เขตมีนบุรีมีเสียสามสราชภูมินะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะนอกยกที่สามผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรที่เวทีช่องเจ็ดชกร้อยปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนนิวเคลียร์สสุพัทโทที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรท็อปคิงชกหนึ่งร้อยสามปอนด์ล่าสุดโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนซุปเปอร์เอ็กซ์สอศรีสวัสดิ์ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรท็อปคิงชกหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับก็คือคู่ชกในวันนี้เมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็ดูจะลอยๆเหลื่อมๆนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทั้งคู่ก็ชกไว้ประมาณคนละ สามสิบถึงสี่สิบ ไฟต์น้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดง สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ สี่สิบเก้า กิโลกรัมนะครับคู่นี้เคยปะทะกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับที่เคยเอาชนะคะแนนมาได้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเปลี่ยนเวทีแต่ว่าพิกัดเดิมนะครับทางด้านฝ่ายแดงซุปเปอร์เอกนี่ก็จะดูได้เปรียบดูดีกว่าเรื่องฝีมือมวยอาวุธมวยนะครับวงนอกดูจะรวดเร็วกว่านะครับแต่ว่าเข่าในวงในดูเป็นรองดูเสียเปรียบนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฟอร์มสดร่างกายดีนะครับเข่าในก็ดูว่าน่าจะเหนียวแน่นกว่าและน่าจะทำได้ดีกว่านะครับแต่ว่าวงนอกอาวุธดูช้ากว่านิดหน่อยนะครับแต่วันนี้ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแสนศึกสราชภูมินะครับเคยชนะมาหนึ่งครั้งนะครับและดูว่าเข่าในดูแล้วเหนียวแน่นกว่าเข่าในทำได้ดีกว่าครับลุ้นเข่าไปปลายครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแสนศึกสราชภูมิครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือยอดกุมารรถสวยจ่าเจตนะครับหรือว่ากุมารทองสันติอุบลหรือว่าไอสยารีสอร์ทส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับน็อตใหม่วออุรชาหรือว่า เจ พี Power พิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดกุมารเป็นนักชกจากอุบลราชธานีอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับดีกรีก็แชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์เวทีช่องเจ็ดนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสัดแข้งต่อยหมัดไล่แขนขวางแทงยัดไส้แรงศอกสวนอันตรายและฟอร์มสดเลยนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่รถสวยจ่าเจตนะครับที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับมีจ่าเจตทองพิมายเป็นผู้จัดการคอยดูแลสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะนอกยกที่สามเพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทราที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยห้าปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนยอดกันช้างนครศรีที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยหกปอนด์ล่าสุดนี่โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนเพชรเดือดกระเป๋าลิงกี้ที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ของช่องเจ็ดด้วยนะครับชนะเพชรเดือดแล้วก็คว้าเข็มขัดมาครองได้สำเร็จนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมาสามฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายแดงนี่ฟอร์มสดเลยนะครับแต่ว่าไฟต์นี้ก็น่าจะเรือเวทีไปประมาณหกเดือนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินน็อตใหม่นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสระแก้วอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับนี่ก็ดีกรีแชมป์หนึ่งร้อยสองปอนด์เวทีช่องเจ็ดนะครับเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือนะครับดักเตะดักแทงไล่แขนขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่วออุรชานะครับมีเสี่ยฟิลนะครับอุรชาวงเทียนเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลสามฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนมนพระรามสิบเพชรฉลุกันที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยสามปอนด์หลังจากนั้นนะครับแก้แค้นชนะคะแนนมนพระรามสิบเพชรฉลุกันที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยสองปอนด์ด้วยนะครับชนะมนพระการแล้วก็ฟ้าเข็มขัดมาครองได้สำเร็จนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนชิคาระเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับนักชกชาวญี่ปุ่นที่เวทีราชดำเนินนะครับชกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนทั้งคู่จึงต้องชกน้ำหนักปล่อยๆนะครับเมื่อวันที่หกพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ดูจะลอยๆกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทางด้านฝ่ายแดงที่ชกมาประมาณแปดสิบไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินชกไว้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ไฟต์น้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดง ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสอง กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด กิโลน้ำหนักปล่อยๆนี่ทางด้านฝ่ายแดงดูจะหนักกว่านะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเก่งใหญ่ปะทะเก่งเล็กนะครับฝ่ายแดงนี่เก่งใหญ่นะครับแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เก่งเล็กแชมป์หนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงยอดกุมารนะครับรุ่นพี่กระดูกดีกว่านะครับเวทปะทะดูใหญ่กว่านะครับแต่ว่าร่างกายดูเสียเปรียบนะครับเพราะว่าหายเรือเวทีไปประมาณหกเดือนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินน็อตใหม่รุ่นน้องนะครับร่างกายดูได้เปรียบดูดีกว่ามีรายการชกต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับแต่ว่ากระดูกมวยดูเป็นรองดูมาทีหลังนะครับเวทปะทะก็ดูเสียเปรียบนะครับแต่วันนี้ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับน็อตใหม่วออุรชานะครับผมดูร่างกายดูได้เปรียบดูดีกว่ามีรายการชกต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับผมมองว่าการยืนระยะน่าจะมั่นคงกว่าและวันนี้ดูได้ใหญ่กว่าด้วยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินน็อตใหม่วออุรชาครับคู่ที่สองนะครับของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับน็อตใหม่วออุรชาครับมาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเพชรเดียดโกลิตะมวยไทยนะครับหรือว่ากระเป๋าลิงกี้หรือว่าออูดอุดรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับดอกไม้ไฟท็อปแฟรี่นะครับหรือว่าบอรุ่งโรจน์หรือว่าสันติอุบลนะครับพิกัดห หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์นะครับคู่นี้มาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับมาเสียบแทนคู่ของทางด้านเวนอมกับแสนวริศนะครับที่ถอนไปนะครับเนื่องจากว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินแสนวริศนะครับต้องเข้ารับการอุปสมบททดแทนบุญคุณพ่อแม่นะครับโปรโมเตอร์จึงต้องปรับเปลี่ยนคู่มวยนะครับล่าสุดก็เป็นทางด้านเพชรเดือดชกกับดอกไม้ไฟนะครับมาเสียบแทนด้วยกันทั้งคู่การฟิตซ้อมการเตรียมตัวไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับฝ่ายแดงเพชรเดือดนี้เป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมิอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงขวางหน้าฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรนะครับมีเดียเกียรติเพชรเป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็มีทางด้านเสี่ยโตโต้กระเป๋าลิงกี้ให้การสนับสนุนสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะนอกยกที่สามนะครับลักภูหลวงเด็ดเพชรสีทองที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยห้าปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนยอดกุมารรถสวยจ่าเจ็ดที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ด้วยนะครับแพ้ยอดกุมารก็ไม่ได้แชมป์นะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนหนึ่งสยามสอเดชพันธ์ที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยเก้าปอนด์เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาสามฟอร์มหลังสุดของธนาฝ่ายแดงนะครับชนะสองแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินดอกไม้ไฟนะครับเป็นนักชกจากอุบลราชธานีอายุ สิบเก้า ปีเป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะครับครบเครื่องเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงอาวุธหนักแรงต้นๆถือว่าอันตรายและฟอร์มสดเลยนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่สันติอุบลที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับมีคุณสติโพงามเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีทนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ให้การสนับสนุนนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์ที่จังหวัดปทุมธานีชกหนึ่งร้อยแปดปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนพยัคฆ์ศักดิ์สตูลที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยสิบปอนด์ล่าสุดนี้โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับย้ำแค้นชนะคะแนนเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์ที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมาสามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็ดูจะลอยๆกว่าชกมวยมาทั้งสิ้นทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกไว้ประมาณหกสิบไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาประมาณแปดสิบไฟน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณห้าสิบสองกิโลกรัมนะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรเดือดก็จะดูได้เปรียบดูดีกว่าเรื่องฝีมือมวยนะครับอาวุธมวยวงนอกดูจะรวดเร็วกว่านะครับแต่ว่าความหนักแรงของอาวุธมวยดูเป็นรองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินดอกไม้ไฟนะครับเป็นประเภทเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงอาวุธหนักแรงต้นๆนี้ถือว่าอันตรายเลยนะครับแต่ว่าฝีมือมวยดูเป็นรองนะครับวันนี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรเดือดโกลิตะมวยไทยนะครับผ่านสามยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับผมดูฝีมือมวยความหลากหลายของอาวุธมวยดูหลากหลายกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรเดือดโกลิตะมวยไทยครับคู่ที่สามรองคู่เอกของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรเดือดโกลิตะมวยไทยครับมาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงคืออเล็กจิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าเพชรรุ่งเรืองส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไซเบอร์สอเทียนโพนะครับหรือว่าลุ่งกิจบ่อลุ่งโลดนะครับพิกัดหนึ่ง ร้อยสี่สิบสี่ ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงอเล็กเป็นนักชกจากประเทศอิตาลีอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องสูงยาวสาดแข้งต่อยหมัดขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับมีคุณสมจิตแว่นแก้วและก็ซอเอสุนทรีโลหะพืชเป็นผู้จัดการคอยดูแลสามฟอร์มหลังสุดนะครับเสมอกับเพชรภูไทยสอธนบวรที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเป็นต่อ เอส พี กันศาสตร์แปะมินบุรีที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีล่าสุดนะครับชนะคะแนนก้องศึกสวนหลวงรถยกที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์เมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมาสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับสามรสชาติเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะหนึ่งไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินไซเบอร์นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดระนองอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับดีกรีแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับที่เวทีสมุยนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงนะครับขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สอเดชพันธ์นะครับมีพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์เป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับแล้วก็มีพันตำรวจเอกสุทธิชัยเทียนโพเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนสามฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้นอกยกที่สองเพชรภูไทยสอธนบวรนะครับที่ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ชกหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนก้องศึกสิทธิ์สารวัตรเสือที่จังหวัดสระแก้วศึกมาตุภูมวยไทยชกหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์นะครับล่าสุดนี่ย้ำแค้นนะครับชนะคะแนนก้องศึกสิทธิ์สารวัตรเสือที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับศึกรวมพลคนสมุยนะครับชกหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เวทีสมุยด้วยนะครับชนะก้องศึกแล้วก็คว้าเข็มขัดมาครองได้สำเร็จเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองฝ่ายนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านิดหน่อยนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็ดูจะลอยๆกว่าชกมวยมาทั้งสิ้นทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกไว้ประมาณแปดสิบไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ชกไว้เป็นร้อยเลยนะครับกระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกมาเยอะกว่าน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงเจ็ดสิบสี่กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบสอง กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆนี่ทางด้านฝ่ายแดงดูจะหนักกว่านะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงอเล็กนะครับก็จะดูดีกว่าในเรื่องของเข่าในนะครับประกบวงในแล้วเข่าในดูแล้วเหนียวแน่นกว่าเข่าในน่าจะทำได้ดีกว่านะครับเวทปะทะก็ดูใหญ่กว่าด้วยนะครับแต่ว่าฝีมือมวยนะครับอาวุธมวยดูเป็นรองดูช้ากว่านะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินไซเบอร์นะครับฝีมือมวยอาวุธมวยดูรวดเร็วกว่าวงนอกน่าจะทำได้ดีกว่านะครับแต่ว่าประกบวงในเข่าในดูเสียเปรียบดูเป็นรองนะครับคู่นี้นะครับรูปเกมมองว่าต้นๆนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับไซเบอร์ฝีมือมวยอาวุธมวยดูเร็วกว่านะครับต้นๆน่าจะชิงทำก่อนแล้วก็น่าจะออกนำไปก่อนนะครับทางด้านฝ่ายแดงจะพลิกแซงได้ก็ต้องลุ้นไปปลายนะครับเพราะว่าเป็นมวยเข่าก็ต้องลุ้นเข่าไปปลายครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับอเล็กจิตเมืองนนท์นะครับต้นๆฝีมือมวยเป็นรองนะครับแต่ไปปลายนะครับเข่าในดูแล้วเหนียวแน่นกว่าประกบวงในแล้วทำได้ดีกว่าลุ้นเข่าไปปลายที่ฝ่ายแดงนะครับอเล็กจิตเมืองนนท์ครับคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับอเล็กจิตเมืองนนท์ครับ มาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงซุปเปอร์เอ็กซ์สอศรีสวัสดิ์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแสนศึกสอราชภูมิคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแสนศึกสอราชภูมินะครับเคยชนะมาหนึ่งครั้งนะครับวันนี้แก้มือกันใหม่นะครับผมดูว่าเข่าในดูแล้วเหนียวแน่นกว่าเข่าในทำได้ดีกว่าลุ้นเข่าไปปลายครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินแสนศึกสอราชภูมิครับคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงยอดกุมารรถสวยจ่าเจตส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับน็อตใหม่วออุรชาคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับน็อตใหม่วออุรชาครับผมดูว่าร่างกายดูได้เปรียบดูดีกว่ามีรายการชกต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่ามองว่าการยืนระยะน่าจะดูดีกว่าและวันนี้ดูได้ใหญ่กว่าด้วยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินน็อตใหม่วออุรชาครับคู่ที่สามรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงเพชรเดือดโกลิตะมวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับดอกไม้ไฟท็อปแฟรี่ยิมนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรเดือดโกลิตะมวยไทยนะครับผ่านสามยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับผมดูฝีมือมวยอาวุธมวยวงนอกดูหลากหลายกว่าอาวุธดูเยอะกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเพชรเดือดโกลิตะมวยไทยครับคู่ที่สี่คู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงอเล็กจิตเมืองนนท์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไซเบอร์สอเทียนโพคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับอเล็กจิตเมืองนนท์นะครับต้นๆจังหวะฝีมือดูเป็นรองนะครับแต่ว่าไปปลายประกบวงในแล้วผมดูว่าเข่าในทำได้ดีกว่าครับลุ้นเข่าไปปลายที่ฝ่ายแดงครับอเล็กจิตเมืองนนท์ครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ